มากันที่อีกรุ่นหนึ่งนะ ตัวนี้ไฮไลท์เหมือนกันตัว Fortuner Leader S นะครับ มาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง นี่นะครับด้านหน้าเขานะครับ สวยงามเลยนะ สวยงามอยู่นะ กับราคาที่เป็นเจ้าของได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ Fortuner Leader S เนี่ยมาพร้อมกับราคาที่เป็นเจ้าของได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน กับออปชั่นแบบครบๆเลย อย่างที่เราจะพาไปดูกันเนี่ยเรียกว่า เออบางจุดบางตอนเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้นะ กับราคาเท่านี้ก็สามารถมี Fortuner ขับได้นะครับ แล้วก็ตกแต่งมาพอประมาณนะ ไม่ใช่ว่าโล้นนะ ไม่ใช่ว่าพอลดราคามาตัดออกทุกสิ่งอย่างนะกระจังหน้าเนี่ยนะ เห็นไหมมีริ้วนี้ไฟหน้าเขานะครับจะเป็นแบบ bi-beam แอล อี ดี นะครับนะก็มีเส้นไกด์มาให้ด้วยนะครับ เรียกว่าสวยงามนะครับ ไม่แพ้ตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกแก้วกลมๆเนี่ยก็ให้แสงสว่างที่เรียกว่าเพียงพอการใช้งานนะครับ ถือว่าทันสมัยในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ตัวสปอตไลท์ก็เป็น แอล อี ดี เช่นกัน ตัวนี้ก็เป็นตัวเจ้า Daytime อยู่นี่นะครับ อ่า ตัวนี้ ก็มีที่สเกิร์ตหน้านะครับ เรียกว่าสีดำมาเลยนะ อ่า ถึงจะเป็นตัวที่เรียกว่าเริ่มต้นในการเป็นเจ้าของของ Fortuner แต่ว่าตกแต่งมาดูดีเลยทีเดียวนะครับ นี่สเกิร์ตหน้ามีมาให้กันชนกันชนเออดูดีเลยนะ อ่า นะครับ นี่นะครับ ก็เรียกว่าสวยงามอยู่นะในสไตล์ถ้าเป็นคันสีขาวเนี่ยก็จะดูสวยดีเพราะว่าพวกชิ้นส่วนพวกนี้จะเป็นสีดำนะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ล้อก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากมาย แต่ว่าคุณอย่าลืมนะว่าเวลาคุณเปลี่ยนยางอะ ประหยัดไปเยอะเลยนะล้อ สิบเจ็ด เนี่ยนะฮะล้อ สิบเจ็ด แล้วก็ด้วยยางที่ซีรีส์หนาเนี่ยเป็นยาง Bridgestone นะ Dueler นะครับ ก็เรียกว่า ราคาประหยัดด้วย แล้วก็รับแรงการสะเทือนได้ดีกว่ายางขอบบางๆนะครับ ช่วงล่างก็เช่นเดิมนะ เป็นปีกนกสองชั้นนะครับนี่นะครับนะนะครับ ก็ มีมาให้ใช้งานกันแบบครบถ้วนนะครับสำหรับเจ้า Fortuner Leader S เนี่ยก็เป็นหลังคาที่ราบไปเลย ไม่มีสองสีไม่มีโทสองสี แล้วก็ไม่มีตัวตัวเสาไอตัวสำหรับ แหลกเก็บของเนี่ยไม่มีไม่มีมาให้ อันนี้ล้นๆไปเลยยาวๆไปเลย ก็ดู clean clean ไปอีกแบบหนึ่งนะอ่ากระจกโค้งกระจกข้างนี่ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาดูกันที่ด้านหลังบ้างนะครับของเจ้า Leader S นะครับก็จะเห็นว่ามีการตกแต่งด้วย ครบถ้วนเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าตัดจนโล้นนะนี่นะครับ ดูได้เลยไฟท้ายก็มีความสวยงามเช่นเดิมนะครับ มีการเล่นแถบดำนี่นะแล้วก็ตัวหนังสือ Fortuner นะครับอ่ารับกับไฟท้ายอย่างดีนะครับ รวมถึงกันชนเนี่ยก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับนะ diffuser หลังนี้ก็มีมาให้นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ตัดออกโล้นเลยนี่สัญลักษณ์โลโก้เขานะครับ อ่าสปอยเลอร์ตรงนี้ก็ยังมีมาให้พร้อมไฟเบรกด้วยนะนี่มีมาให้เหมือนเดิมนะครับเรียกว่าครบถ้วนอยู่เหมือนกันนะนะครับอ่านะครับ เรียกว่าก็ไม่ได้แบบโล้นจนเกินไปสำหรับรถบางรุ่นนะครับที่ตัดเป็นรุ่นธรรมดามาเนี่ยโล้นเลยนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อขนาดสิบเจ็ดนิ้วลายแบบนี้เลยนะครับลายคล้ายๆเป็นก้านๆเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าหกนะครับเป็นหกก้านนะอ่าก็เป็นลายที่เรียกว่าปรับเปลี่ยนมาสำหรับรุ่นนี้เป็นดิสเบรกด้วยนะครับนี่ดิสเบรกด้วยนะครับแล้วก็ด้านในก็มีการกรุพลาสติกมาด้านนี้ก็ทำเป็นสีมารวมถึงมีคิ้วสีดำนี่มาให้ด้วยนะครับมีกันโคลนมาให้นะครับบันไดข้างก็มีมาให้ ตัวมือจับของรุ่นนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่ประมาณนี้นะครับอ่า ก็ถือว่าเป็นออปชันที่เพียงพอการใช้งานนะถ้าไม่ได้ต้องการระบบไฮเทคหรือระบบอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเนี่ย Leader S ก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียว อ่านี่นะครับคือภายในของเจ้า Toyota Fortuner Leader S นะครับที่เพิ่ง เปิดมาใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับเรียกว่ามีการปรับออปชันให้เรียกว่าน่าใช้งานในราคาที่ย่อมเยานะ เรียกว่าเป็นเจ้าของกันง่ายยิ่งขึ้นสำหรับ Toyota Fortuner นะครับเอาเริ่มที่แผงประตูข้างนะครับเป็นแบบผ้านะเป็นลายลายนะครับเรียกว่าก็จับถนัดมือดีนะครับตรงนี้ก็หุ้มด้วยผ้าเหมือนกันอ่าตรงนี้เป็นพลาสติกนะตรงนี้พลาสติกตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ปุ่มกดต่างๆนะครับ ขึ้นมานะครับก้าวขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นแบบโลโก้ Toyota นะแล้วก็มีบันไดให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นเบาะแบบปรับมือนะครับทั้งสี่ตัวเลยนะครับปรับมือหมดเลยนะครับขึ้นมาก็เป็นพวงมาลัยนะครับเรียกว่า พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นทรงคล้ายๆกับเดิมนะเป็นพวงมาลัยคล้ายๆเดิมแต่ไม่มีการตกแต่งนะครับอ่าก็เป็นมัลติฟังก์ชันเหมือนเดิมเลยนี่หน้าจอนะครับเป็นแบบแปดนิ้วนะครับสามารถใช้งานได้ระบบแอร์เป็นแบบสองโซนนะครับเรียกว่า ก็ใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะครับสะดวกสบายเลยนะครับหน้าจงหน้าจอต่างๆนี่ครับ ภายในวัสดุก็ตรงนี้ก็นุ่มๆอยู่นะตรงนี้เป็นพลาสติกนะนะครับก็เรียกว่าเป็นโทนรูปแบบ format เดียวกันกับตัวท็อปเขาแล้วแหละนะแต่เป็นต่างที่การตกแต่งเพื่อให้ใช้งานได้สะดวกแล้วก็เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้าเห็นไหมเป็นเบาะผ้าลวดลายเรียกว่าก็เป็นริ้วๆนะนะครับ เบาะผ้าเนี่ยข้อดีก็คือนั่งไม่ร้อนนะครับอ่าเขาก็เพิ่มเติมออปชันตัวนี้มาให้นะครับรวมถึงมีปุ่มที่ Eco Power นะครับก็มีมาให้ใช้งานเป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับเป็นตัวขับสองนะครับเป็นตัวขับสองนะครับเกียร์อัตโนมัติก็หน้าตาคุ้นๆกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ทำออปชันมาเพื่อให้เป็นเจ้าของได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับช่อง ตัววางลำโพงต่างๆก็มีมาให้นะมือจับมาให้ครบทุกตำแหน่งเลยไม่มีการตัดออกนะครับออปชันต่างๆนะที่ที่บังแดดตรงนี้ไม่มีกระจกไม่มีไฟนะอ่าตรงนี้ไม่รู้ไม่เข้าใจมันไง นิดๆหน่อยๆนะนะครับตรงนี้มีมาให้นะมีมีกระจกมีไฟให้นะนะครับมีไฟหรือเปล่าอ่าไม่มีไฟนะเป็นกระจกเฉยๆนะเป็นกระจกเฉยๆแต่ยังดีที่มีมาให้นะนะครับอ่าตัวนี้มือจับมีมาให้มือจับนี้มีมาให้นะรอบคันเลยเรียกว่าครบถ้วนนะครบถ้วน ใช้งานจริงๆเป็นรถที่ใช้งานจริงๆอ่าตรงนี้เป็นที่กดปุ๊บก็เปิดช่องเก็บของมาให้ก็สามารถ ใช้งานเก็บของได้นะครับ นี่ฟังก์ชันอย่างนี้ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะที่วางแก้วที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะอ่าวัสดุต่างๆเน้นเป็นสีดำนะครับเรียกว่าเน้นการใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Leader S คันนี้นะครับสำหรับตัวกุญแจในรุ่นนี้นะจะเป็นแบบกุญแจไขแบบดั้งเดิมเลยนะครับไม่มีปุ่ม push start แบบรุ่นอื่นๆนะนี่นะครับก็เรียกว่า ดูแลง่ายอ่ามีมีไฟให้ด้วยนะรู้สึกไม่มีเหมือนเป็นไฟหรือเปล่านะอ่าเป็นแบบเดิมแล้วกันเนี่ยเป็นกุญแจแบบแทงเข้าไปแล้วก็บิดนะครับเอกลักษณ์ของตัว Fortuner นะก็คือตัวนี้ครับเบรกมือ เป็นเบรกมือแบบ ดึงขึ้นอัตโนมือเหมือนเดิมนะก็ยังมีมาให้ใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับตรงนี้เป็นที่วางแก้วเปิดปิดได้เห็นไหมอ่า ปิดด้วยวัสดุแบบดำเงานะครับเรียกว่าก็ดูสวยงามใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยในราคาประหยัดแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วสำหรับ Fortuner นะครับดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังก็เป็นเบาะผ้านะครับรูปรูปทรงการใช้งานก็คือเหมือนเดิมนะครับเบาะนะแขวนขึ้นข้างเหมือนเดิมนะเห็นไหมมีการแขวนขึ้นข้างเหมือนเดิมมีคนมาเปิดไว้นะครับนี่ก็คือเบาะผ้านะครับแล้วก็สามารถพับได้นะครับมีตัววางได้นะครับมีตัววางแก้วได้นะครับนี่นะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นช่องต่อใช้งานนะครับช่องไฟสิบสองโวลต์ตรงนี้ก็สามารถต่อแบต เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ได้หนึ่งร้อยวัตต์นะครับก็มีมาให้เช่นเดิมนะครับที่วางของนะครับอ่าที่เกี่ยวของต่างๆนะครับนะมือจงมือจับมีมาให้แอร์มาที่เพดานนะสองด้านเลยนะครับมีสวิตช์ปรับแรงลมแอร์ด้วยนะครับนี่นะครับ อ่านะครับก็ถือว่า เป็นรุ่นประหยัดที่ให้เราได้เป็นเจ้าของได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับตรงมือจับนี่ก็เป็นวัสดุผ้าผ้านะครับตรงนี้เป็นพลาสติกเหมือนเดิมนะนี่นะดูด้านท้ายกันบ้าง ปึ๊บ ไม่เด้งนะเป็นแบบมือนะครับเป็นโช้คมือนะโช้คมือซึ่งข้อดีของโช้คมือนะถ้าเราไม่ได้เปิดปิดบ่อยๆนะโอกาสเสียน้อยมากนะโอกาสเสียน้อยมากนะครับตรงนี้สามารถเปลี่ยนแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับนี่นะครับตรงนี้ก็คือตัวเบาะหลังเขานะครับอ่านะครับก็สามารถพับได้อะไรได้นะครับตรงนี้ก็มีพื้นที่ใช้งาน ตามสไตล์ของ Fortuner ตัวเดิมนั่นแหละนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือลดลดออปชันต่างๆลงมาเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เราเป็นเจ้าของแล้วก็ใช้งานมาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ที่เบาะแถวที่สามนะจะมีช่องวางของนะมีช่องวางของพื้นที่ก็กว้างขวางเหมือนเดิม เดิมมีเท่าไหร่มีเท่านั้นนะครับมีที่ จับมือต่างๆมีมาให้นะครับรวมถึงมีช่องแอร์ตรงนี้มาให้ด้วยที่ด้านหลังช่อง แถวที่สามเนี่ยก็สามารถมี ช่องปรับแรงลมแอร์เป็นของส่วนตัวได้สบายๆเลยนะครับ เรียกว่าเย็นทั่วคันแน่นอนนะครับในสไตล์ของ Toyota อ่านี่ก็ช่องเติมน้ำมันของเจ้า Leader S นะครับเป็นดีเซลนะ ไม่มีช่องเติมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะนี่ก็เป็น บี ยี่สิบ นะครับรองรับ บี ยี่สิบ เรียกว่าก็น้ำมันทั่วๆไปบ้านเราเติมได้อยู่แล้วนะครับ บี เจ็ด จนถึง บี ยี่สิบ ใช้งานดูห้องเครื่องของเจ้า Leader S กันบ้างนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะครับ ที่เขาเคลมไว้ประหยัดน้ำมัน สิบสี่จุดสาม กิโลลิตรนะครับ เรียกว่าก็เป็นมาตรฐานของทาง Toyota นะ เครื่อง สองจุดสี่ Layout ต่างๆ เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเป็นออปชันที่เป็นเจ้าของได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะอ่าเรื่องความมั่นใจต่างๆของตัวนี้ก็สบายใจได้นะครับ เรียกว่าเครื่องยนต์เครื่องยนต์เนี่ยทนทานในสไตล์ของ Toyota นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นละกันที่มีนำเสนอให้ใช้นะครับของ Toyota เขานะครับ ใครๆที่อยากเป็นเจ้าของ Fortuner ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกนะสำหรับผู้ที่ต้องการเน้นใช้งานนะครับ เน้นใช้งาน แต่ถ้าต้องการเน้นสมรรถนะที่ สนุกสนาน มีความเฉพาะของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ก็ต้องไป จี อาร์ Sport นะครับ เรียกว่า ตกแต่งมาแบบสวยงามแบบสปอร์ตอีกแบบหนึ่งไปเลยนะครับสำหรับเจ้า จี อาร์ Sport คันนี้เรียกว่าเป็นเจ้าของได้ง่ายดาย Leader S ครับ